มีใครที่อยากจะเล่น RLCraft Dregora ในมือถือแบบนี้บ้างไหมครับ โอเคครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวของ Pojav Launcher นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดจากใน Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็มาล็อกอิน Account ของเรานะครับนะครับ ก็ล็อกอินเป็นแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการดาวน์โหลด RLCraft Dregora นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะ จากนั้นก็กด Create New Profile นะครับ แล้วก็ Create Modpack Profile ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับก็พิมพ์หา RLCraft ไปเลยนะนะครับ นี่นะฮะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง mod สักครู่นะครับ โอเคครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับไปหน้าหลักนะ แล้วก็มาเลือกตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็เลือก RLCraft Dregora ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งเข้าไปในเกมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะยังเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเกิดบั๊กขึ้นนะครับ ส่วนใครที่อยากลองเข้าไปก่อนก็สามารถลองเข้าไปก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมลองเข้าไปแล้วนะครับ เขาแบบจอดำนะครับ ไม่สามารถเข้าเกมได้นะฮะ แล้วก็ยังมีบั๊กของเรื่อง mod อีกนะครับ โอเค เราก็ใช้เหมือนเดิมเลยนะครับ อาร์ เอส ไฟว์ Manager เหมือนเดิมเลยนะ ก็กดเข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดได้ใน Play Store โอเคครับ จากนั้นก็มาที่ Internal Storage ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่เกม Pojav Launcher แล้วก็หาคำว่า Custom Instances ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ RLCraft Dregora ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า mod ตรงนี้นะ แล้วก็สามารถลบไปได้เลยนะครับ อันนี้นะ นี่นะครับ ถ้าเข้า ถ้ามี mod ตัวนั้นนะครับ จอก็จะแบบดำแบบนี้นะ ถ้า mod แบบเราไม่ได้ลบ mod ตัวนั้นออกนะครับ ตัว Launcher Wrapper นะครับ แล้วก็อีกอันนะครับ นั่นก็คือ Sound Filter เหมือนกับตัวของ RLCraft ภาคปกติเลยนะครับ ตัว Sound Filter อันนี้นะครับ สามารถลบไปได้เลยนะ นี่นะครับ ก็ลบไปให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนเข้าเกมเขาจะเกิดบั๊กนั่นเองนะ ซึ่งทำให้ไม่สามารถเล่นเกมได้นะครับ มีแค่นี้เลยครับ จากนั้นเราก็กด play ได้เลยครับ แต่ว่าเวลารอโหลดจะค่อนข้างนานนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ของผมมันไม่โหลดหรือเปล่านะครับ ก็ให้เข้ามาตรง log output ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เอ้ย เขายังโหลดอยู่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครที่ค้างหน้านี้นะครับ ก็ลองออกเข้าใหม่ดูนะฮะ แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เขาจะค้างหน้า Mojang นานๆนะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราเข้านะครับ ในครั้งถัดๆไปมันจะค่อนข้างจะไวขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดสร้างโลกได้ตามปกติเลยนะ นี่นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น Creative แล้วกันนะฮะนะครับ ก็สามารถเล่นได้ปกตินะฮะ ก็ผมจะแนะนำทริคนะครับ คือนะครับ ก็ทางที่ดีนะครับ ก็คือเราไปลบตัว mod สอง mod นั้นออกแล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับ ถ้าถ้ามีตัว mod สองตัวนั้นนะฮะ ก็ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ แต่ผมอยากลองแบบไม่ลบ mod ดูนะฮะ ก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ ว่ามันได้ไหม ถ้าไม่ได้ค่อยไปลบตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็หน้าที่ดาวน์โหลดที่มันค้างหน้า Minecraft Mojang นานๆนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันรู้สึกว่านานเกินไปนะครับ ก็ลองรีเกมดูนะครับ ซึ่งผมทำแบบนี้แล้วมันได้นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ RLCraft Dregora ใน Pojav Launcher นะครับ ก็วิธีทำก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องไปลบตัวของ Sound Filter นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ มันจะทำให้เกมเราไม่สามารถเล่นได้นะครับ ตัวนั้นต้องลบแน่นอนนะฮะ และอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือตัวของตัว Launch Wrapper นะครับ อันนั้นแนะนำนะครับว่าให้คัดลอกออกไปที่โฟลเดอร์อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่โฟลเดอร์ mod นะ อาจจะต้องได้ใช้อยู่นะครับ บางทีเขาอาจจะมีบั๊กนะ เกมเด้งบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เอากลับไปใส่ข้างในโฟลเดอร์ mod ใหม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมเอาตัวของ Launch Wrapper ออกนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับ ไม่จอดำหรือว่าจอค้างนะฮะ หรือว่าใครที่ค้างแบบหน้า Mojang นะครับ ก็ให้ออกเข้า Pojav Launcher ใหม่นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับว่าให้รอก่อนนะนะฮะ ไม่ต้องรีบออกนะครับ เพราะว่าเขาเพราะว่าเขาจะใช้เวลาโหลดนานนั่นเองนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ